จะพาน้องไปทำบุญน้องจงเกื้อหนุนสร้างผลบุญเราจะตานรวมกัน น้องจับมือพี่มือละตองถือสารพีเดียวกันอธิษฐานเสียก่อนเจ้า อธิษฐานเสียก่อนเจ้า ขอให้สองรักเรารักชั่วชีวัน บอกว่ารัก แสนซื่อยิ่งนักโอ้ยอดรักรักจนสุดประมาณแม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วกลับย้อนไปถึงน้องที่ฝันฝันว่าน้องนอนหนุนตัก ฝันว่าน้องนอนหนุนตัก ที่ใต้ต้นเงารักที่กองเมฆบังจันทร์
เอาในจังหวะรำวงครับผมมานาสัญญารัก
แม้เหมือนเป็นทุกทีคนดีจะตอบว่ารัก แสนซื่อยิ่งนักโอ้ยอดรักรักจนสุดประมาณแม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วกลับย้อนไปถึงน้องที่ฝันฝันว่าน้องนอนหนุนตัก ฝันว่าน้องนอนหนุนตัก ที่ใต้ต้นเงารักที่กองเมฆบังจันทร์
ชายก็เลยยอดรักสนุกนักลำวงกันเธอลำคู่กับฉันลำกันจังหวะของกาผู้หญิงและลำด้านซ้ายผู้ชายและลำด้านขวาตอนกันไปกันมาลีลาของลำวงไทยไม่ต้องมาพิจารณาลำงอนก็ต้องอายใครสะโพกก็มันแกว่งไปโยกใจไปตามลีลาอาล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 าเอาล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 าไม่รักพี่ก็ไม่โทรไม่รักพี่ก็ไม่มา ลำกับพี่หน่อยนาลีลาเพื่อตามเสียงกอง
ไปครับผมไปครับช่วงนี้ยกย้ายสะโพกอาจารย์ปลายธนยันโซโล่คารวะพี่น้องกันครับ
เกือบไป
ทำไม
ลืมเนื้อ
อ่ะป๋ารุ่นโซโล่หน่อยป๋ารุ่นมา
อย่าชาติละยอดรักสนุกนักลำวงกันเธอลำคู่กับฉันลำกันจังหวะของกาผู้หญิงและลำด้านซ้ายผู้ชายและลำด้านขวาตอนกันไปกันมาลีลาของลำวงไทยไม่ต้องมาพิจารณาลำงอนก็ต้องอายใครสะโพกก็มันแกว่งไปโยกใจไปตามลีลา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 เอาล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 า ลาเดินลัดพี่ก็ไม่โค้งเดินย้อนพี่ก็ไม่มาลำจะหมดเวลาอ่ะลาไปก่อนของกาเจอกันใหม่รอบหน้าในจังหวะอะไรนะ
สามชาติ เดี๋ยวหา ช้าช้า อาปิดท้ายรอบธรรมดารอบนี้ในจังหวัดสามชาติครับ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากกันหงลุยลา ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้มาจะจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรอะไร อายุไกลแล้วหัวใจไม่ห่างอายุไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กก็ฝากคิดฮอดตอนนางร้องเพลง ดวงมังกงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้มันวัน อยู่บ้านนาป่าดอยเงียบวังเวงบ่ได้แกล้งพี่อายยังคงจำเสียงสัญญาผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียวอายุกรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว อายุกรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลุงเขาเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้สู้ไอ้ใจไอ้น้อยไอ้บ้านเราหากว่าไอ้เราฟังตั้งแต่ใจกันเดินเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบันไดเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบันไดเองเฝ้าฟังเสียงเพลงวังนั้นหุ่นลุยลา เอือมือกลุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลวง อยากจะกลับบ้านนาลุยลา
ขอบคุณครับ อ่านะครับผมเคลียร์เวทีกันสักครู่แล้วกันนะครับผมเนาะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราเรียนกันก่อนแล้วกัน
อ่า
นะครับเดี๋ยวสำหรับในรอบถัดไป
ยังไงสิ
จะเป็นในส่วนของรอบเหมาแล้วกัน
จ้า
นะครับผมท่านใดที่กำลังรอคอยกันอยู่ในส่วนของรอบเหมา
ครับ
เดี๋ยวจัดให้กันต่อเนื่องในรอบนี้แล้วกันครับ
อ่ะนะครับผมเราจะจัดให้นะครับผมงานเพลงตามหน้าบัตรนะครับผมสำหรับงานเพลงไหนนะครับผมเราไม่สามารถเล่นได้อันนี้ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะเราก็จัดเป็นงานเพลงอื่นนะครับผมทดแทนกันไปแล้วกันนะครับผมสำหรับบัตรตั๋วในค่ำคืนนี้นะฮะยังหาซื้อกันได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับบัตรธรรมดานะฮะใบละยี่สิบบาทนะครับผมทางด้านของบัตรเหมานะครับใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะทางด้านของบัตรพิเศษกันด้วยนะครับผมทางด้านของสามใบห้าสิบใช่ไหมคุณกันจ๋า
ครับ
อ่านะครับผมสำหรับในรอบถัดไปนะครับผมอนุญาตจัดเป็นรอบเหมานะครับผมนะให้คุณกันนะครับได้อ่านรายนามกันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ
นะท่านแรกนะครับเป็นของท่านนายกอีฟนะครับผมท่านนายกอบตนะครับหนองจอกนะครับมอบให้กับทีมงานแม่ครัวกันด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นของป๋าเพลินนะครับเหมาเข้ามาสามใบ
ครับผม
นะครับเช่นเดียวกันกับท่านนายกอีฟกันด้วยนะครับท่านนายกอีฟก็เหมาเข้ามาสามใบ
อ่า ครับ
นะครับมีงานเพลงที่ขอเข้ามาสำหรับป๋าเพลินนะครับมีสาวบางโพ
อ่า
นะครับมีหักคอยเท่งนะครับเดี๋ยวทยอยจัดให้แล้วกันนะครับกับป๋าเพลินมาตากงกันด้วย
ครับผม ครับ
นะครับ และต่อมานะครับเป็นของ นะครับผม คุณสมบัตินะครับคุณสมบัตินะครับมีงานเพลงที่ขอเข้ามาด้วยนะมีเธอโยกอยู่ในฟลอร์นะครับผมรักข้ามคลองยายแลมมาคอยเท่งเมลอนอะไรประมาณนั้นนะครับบางงานเพลงนะครับอาจจะไม่ได้ในรอบนี้
ครับผม อ่า ครับผม
นะครับเดี๋ยวทยอยจัดให้ตามหลังแน่นอน
อ่า
นะไม่ต้องห่วงนะครับงานเพลงที่พวกเราเล่นได้
ครับผม
เราจัดกันให้แน่นอนนะครับอ่า
จ้า
นะครับอ่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้แล้วกัน
ครับผม
นะครับผมตามราคาที่คุณแก๊ปได้บอกไว้และจุดบริการอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เรียนเชิญครับเหมาเหมากับพวกเรากันสักหน่อยนะให้ได้ร่วมสนุกกันทุกคนทุกท่านแล้วกันครับ เรียนเชิญทีมงานแม่ครัวด้วยนะครับผมแม่ครัว ทีมงานท่านนายกอีฟนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
One two three four สำหรับผมรอบนี้แล้วกันนะครับผม พี เอล ใส่ เอล พี ตูนใส่ตูนด้วยกันจ้ะ อยู่ก็หน้าโตผมยาวจ้องตาโอ้โหอาสาวบางโพดิสโก้จริงๆยิ้มมีเสน่ห์และแค่เกินมองข้ามข้ามใครก็ได้สวยไปทุกสี
ละสวยไปทุกสิ่ง
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบอาเทียบสาวบางโพ
ละเทียบสาวบางโพ
ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
บางโพสาวบางโพดิสโก้จริงๆ
สาวบางโพดิสโก้จริง
มีเสน่ห์ละเก๊เกินมองข้ามเท้าใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง ละสวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ วันเทียบสาวบางโพ เจ้าพ่ออกเจ้า ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
ภาพกลับเฉยเลย
เดี๋ยวต่อ
คิวโก้เรื่องโผมยาวจ้องมาก็โหอาสาวบางโพดิสโก้สาวบางโพมันโก้ยิ้มมีเสน่ห์และแค่เกินมองข้ามทักทายก็ได้สวยไปทุกที
ว่าสวยไปทุกสิ่ง
รูปทรงสง่าหน้าตาก็ดียิ้มได้มาเรียกเทียบสาวบางโพ
มาเที่ยวสาวบางโพ
สะโพกโอเค เปิดเลือดถือสนุกสาวบางโพอาสาวบางโพดิสโก้จริง
สาวบางโพ
สาวบางโพดิสโก้จริง
สาวบางโพ
สาวบางโพดิสโก้จริง
สาวบางโพ
สาวบางโพดิสโก้จริง
เอาตามคำขอแล้วกันนะครับยายเล่มเยอะมาก
ย่อย่อย่า
ยายลำในตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จากพอดี ว่าตุกมาตรงมาแต่งตรงเรียงรายทางมาเรียงรายไม่ไปดูของดี แต่ลมหนาวคงไม่ยำราตรียายลำโซทีก็ออกมาเที่ยวแข่งรำ อาชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้อมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี อาตุกมาตุกมาต้องมายืนเรียงอะไรต้องทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี มายังไงใส่เอวก็ดีละมาทั้งทีละคงได้กี่สตางค์ โอ้ ฮะโอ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  อาบัดนี้ยายลำ ลาวเอาผมยาวสีขาวเก้าจำหมดเรี่ยวแรงฟ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดพี่เอาใจ เป็นอาทิตย์ที่ต้องเอาใจตาตัวตั้งแต่เราโตยังหาดูไม่ได้ มาดัดแปลงตั้งแต่ให้เยอะสะใจถ้าจะดูต่อไปที่พัทยาพัดโพ เอาบัดนี้อย่าลงไปเราเอาผมยาวสีขาวเก้าจำหมดเรี่ยวแรงฟ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวิ่งเอาใจ เป็นอาทิตย์ที่ต้องเอาใจตาโตตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงตั้งแต่ให้เร็วสะใจถ้าจะดูต่อไปที่พัทยาพัดโพ เธอจะไปอยู่กูอยู่มาหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคืนเพลงว่าเธอจะคนกันเองว่าเธอจะดูไม่เพลงว่าเช็คกับเพลงที่สองไปอยู่กูสบายเก่งกันมาได้ไรกันพออยู่กูไม่มีน้ำใสที่น้องงามยออยู่รอกันเนื้อน้องทางวันที่มันชีก็นักเที่ยวพอหักคอไอ้เทหักคอหักคอไอ้เทหักคอหักคอไอ้เท เธอ เธอจากไปอยู่คงอยู่มาทั้งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่หัวใจไม่เคยหยุดเพลงว่าเธอจะคนตั้งใจว่าเธอจะลืมไม่เพลงเลยเช่นกับเพลงที่สองไปอยู่คงสบายแค่จะตายไม่คุณพ่อไปอยู่กรุงไทยดีอยู่ใส่ที่คนมาบนออยู่มอง จากวันที่มันชี้กอนักเที่ยวหอคอยเทคอคอยเทคอคอยเท เธอ คนบุรีสองสามละมาฉันไม่ได้เพลงเธอเธอเธอใจมองเชงเอาคนผูกผูกมองเพลงตั้งแต่ผู้เฮงคอคอคอยเฮงคอคอยเฮงวอนให้เธอกลับมาอยู่มานะจะได้ฟังเพลงลืมตอนใจวันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงคนตายจะไม่ว่างไว้คนตายต้องช่วยบรรเลงกับเพลงผู้เฮงคอคอคอยเฮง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  คอยเฮง
ลุยกันต่อแล้วกันครับ มา ว่าไงคนโสดว่าไง โอเค คนนี้มันชื่ออีเมหอยา
หอยใหญ่หอยใหญ่
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินที่เดียวห้อยอยู่ที่ไหนไม่มีทางจงหัวเดียวถ้าหลักอยู่ที่ต้องแสนต้องหญิงแน่ๆเชียวป้า
ไปแล้วก็เริ่มเป็นแรงแป้นแป้นมันบอกอย่างนี้อยากได้แฟนเลยนี้ต้องทำยังไง
ยังไงยังไง
คนสองก็มากคนสี่ก็มากก็ไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนอีเมลอนไปลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนไปลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็รู้เกรงใจเพื่อนเพื่อนบ้างไหมอีเมช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้องตามแล้ว โอ้ยเมาเรือก็ลาดหูอะไรยังยิงอยู่ในรูเดี๋ยวอะไรเราลาดหูอีกเดี๋ยวต้องสุดจะดีไหมเมื่อวานจะร้องงองแงอีกต้องเป็นปีไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่
ได้ข่าวว่าคุณช หนาผมชอบหมาคุณชอบไหมเมื่อเป็นหลักต้องใช่เวลาแกลุกมาผมก็ใสยิบยอมไม่แล้วนะผมอยากกดไม่ถึงกดไหลส่วนจากการลูกรู้จ้าพี่จ๋าสักทีได้ไหมอ่ะอ๋อที่มันน้อยสุดน้อยดังมันไม่ดังไม่รักไม่รักไม่รีบกลับไปอยากจากเวลามาบอกเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปที่ที่เล่นมาเป็นนี้เวลาจะสายผมหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้กันสู้กันสู้กัน ไหวไหว มันต้องอย่างนี้สิ
อีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
หมดรอบครับหมดรอบครับ เดี๋ยวในรอบถัดไปนะครับขออนุญาตจัดเป็นรอบโชว์ด้วย
ครับผม
นะตามคำบอกกล่าวของท่านหมอณะด้วยรายการ
อ่า
นะบอกว่าเดี๋ยวเป็นรอบโชว์นะครับของน้องๆนางรำทั้งห้าคณะห้าเวที
ครับผม
สักสามผลงานเพลง
อ่า
นะครับหมอณะบอกมาอย่างนั้น
ครับผม
นะเดี๋ยวสักครู่ให้น้องๆนางรำได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับก็เคลียร์เวทีกันไปพลางๆเลยแล้วกันนะครับในรอบนี้แล้วก็ขอบคุณกันด้วยกับท่านหมอณะด้วยแล้วกัน
ครับผม
นะครับกับงานดีๆที่ส่งมอบให้กับพวกเราด้วย
อ่า
นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับในส่วนของเครื่องดื่มต่างๆนะที่มอบให้กับพวกเรานะโดยเฉพาะนะครับปั๊มม่องนะครับปั๊มม่องบ้านไทยหลวงกันด้วย
ใช่แล้วครับ ครับผม
เมื่อรุ่นนี้ก็จบลงไปนะครับรอบเหมาจากป๋าเพลินนะครับป๋าเพลินตันโก
อ่า ครับผม
นะครับท่านนายกอีฟ นะครับท่านนายกนะครับอบตนะครับหนองจอกกันด้วยนะท่านนายกอีฟเหมาเข้ามาให้กับทีมงานแม่ครัวได้ร่วมสนุกกัน
ครับ
นะครับผมแล้วก็คุณสมบัติกันด้วย นะที่เหมาเข้ามาในรอบเมื่อครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะรอกันสักครู่นะมารับชมความสวยงามกัน
ครับผม
นะในส่วนของรอบโชว์นะครับของน้องๆนางรำสาวสวย
อ่าฮะ จ้า
ทั้งห้าคณะห้าเวทีกันเลย
จัดไปจ้ะ
นะท่านใดที่อยากมอบเงินรางวัลน้ำใจ
อ่าฮะ
นะเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับน้องๆนางรำก็เรียนเชิญได้เลยสามผลงานเพลงนะครับกับน้องๆนางรำสาวสวยตรงนี้
ครับ
นะกับทีมงานของพรพรหมเมืองเพชรนะครับเพชรนินทองนะครับชมพูนุชเมืองเพชรน้องโบนภาพรและทีมงานของขวัญใจตาลกงด้วยแล้วกันนะครับอดใจรอกันสักครู่สามผลงานเพลงเท่านั้นนะในการโชว์ความสวยงามแต่เพิ่งรีบหนีกลับไปไหนแล้วกัน
ครับผม
ความสนุกสนานของพวกเรายังอยู่อีกมากมายเลย
อ่า
แล้วก็เน้นย้ำนะครับในส่วนของกฎระเบียบในการร่วมสนุก
ครับ
นะครับขออนุญาตละไว้แล้วกันในส่วนของเหล้าบุหรี่ต่างๆนะบุหรี่ยาสูบนะพื้นที่ด้านบนเป็นพื้นที่ของการร่วมสนุก
อ่า ครับผม ครับ
นะก็สูบด้านล่างแล้วกันนะครับด้านบนนี้นะครับขอสงวนสิทธิ์ไว้นะครับแล้วก็เหล้าต่างๆนะครับเครื่องดื่มเบียร์นะก็งดไว้แล้วกันนะครับดื่มได้ดื่มที่ด้านล่างนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวรอบนี้นะครับเป็นในส่วนของรอบโชว์ความสวยงามนะครับกับน้องๆนางรำทั้งห้าคณะห้าเวทีแล้วกัน
ครับ
เริ่มต้นในรอบที่หนึ่งตรงนี้กับผลงานเพลงบังเอิญมันได้ครับ